อุ้ย
ตัว
สองตัวเลยครับติดทีสองตัวมีปลาอะไรบ้าง
หมอละกับแก้มช้ำ
พรุ่งนี้จะไปไหนพรุ่งนี้ลา1 วันใช่ไหม
นะครับ
จะไปไหนครับ
ดูหนังครับ
ดูหนังกับผู้หญิงใช่ไหม
เพื่อนครับ
เอ้ย ทำเหมือนพี่หมิวอีกแล้ว โอ้ใสสวยครับตัวนี้ อะไรอ่ะ
เคยกินเปล่า เคยกินเปล่าเคยกินเปล่าเคยกินเปล่า
อุ้ย
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มี3 คนเหรอ
สองค่ะ
<laughs> และข้างหลังนั่นอะไรอ่ะ
หมา
หมา
เจ้าถิ่น
เฮ้ยพอดีเลยนี่เรามีไส้กรอกจากคลิปที่แล้วนะครับที่กินเหลือนะฮะ นี่
หลังไอ้นี่ด้วย
หลังอะไรเขาเรียกหลังอะไร
อ่าน
หลังอาน
เท่อะ
นี่มันจะกัดไหม
ไม่จะไม่หมาขี้เล่น
<laughs> อันนี้ชื่ออะไร
น่าจะคองหรือเปล่าคองอะไรสักอย่างคิงคองหรือเปล่า
อ๋ออีกตัวหนึ่งชื่อคิง
อิ่มแล้วมั้ย
อร่อยเลย เอ้าลืมเลยเอ้าเข้าหมายวันนี้หมายไหน เมื่อก่อนเรามาที่นี่บ่อยนะครับอันนี้เป็นหมายบ่อพักน้ำนี่แหละคือเหมือนกับว่าเขาขุดสมัยก่อนน่าจะเป็นที่นาแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็ขุดขึ้นไปถมทำโคกแล้วก็สร้างบ้านและอันเนี้ยไม่ได้เลี้ยงปลานะครับแล้วก็น้ำท่วมทุกปีปลาเข้ามาฝั่งนู้นคือคลองนะฝั่งนี้คือนาเนี่ยท่วมเป็นผืนเดียวกันเลยแล้วปลาพอถึงน้ำลดเนี่ยปลาตกแอ่งครับในเนี้ยมีปลาเยอะมากและที่สำคัญคือหลากหลาย แล้วคือเนี่ยปืออะไรเงี้ยเต็มเลยลองหาผลงานวันนี้เราเตรียมอะไรมา
กุ้งฝอยค่ะ
นี่ครับไปซื้อมา2 ขีดนะครับ ไปแล้วอิ่มแล้วไปเลย
อิ่มแล้วไปเลย ครบยากอ่ะเนี่ยอิ่มแล้วไปเลย
ไม่ใช่มันวิ่งแบบนี้มันน่าจะปวดขี้หรือเปล่า แสดงว่าไส้กรอกเรานี่น่าจะ
บูด
<laughs> โอเคไปเอากลับมาอีกแล้วเปา
ไปไหนมา หมดแล้ว
หมดแล้วโอ้โหอดเลย
ดูขนนุ่มมาก
คือมันลงไปหาอะไรมันเจออะไรหรือเปล่าเปา
ผมแบกิว นักล่าสำรวจป่า
<laughs> เฮ้ยปลามาแล้วเปาไปเตรียมอุปกรณ์ดีกว่า
เอามา
<laughs> เหมือนเลย
มอง
ต่อแล้วครับ อุ้ย2 ตัวเลยครับติดที2 ตัวมีปลาอะไรบ้าง
หมอละกับแก้มช้ำ
นี่ครับ ทีเดียว2 ตัว กุ้งฝอยเพียบเลยครับวันนี้ แล้วก็บีบไฮเกตลงไปด้วยครับ เรียกปลา จริงๆที่นี่มีปลาใหญ่นะครับแต่ว่าปลาเล็กมันเยอะหน่อย มันก็จะกินก่อนปลาใหญ่
เดี๋ยวจะ
แป้งขนมปัง กี่บาทนะหมิวพี่หมิวดูอ่ะ
ปลาตอง
เฮ้ยปลาตอง ไหนจับขึ้นมาโชว์หน่อย หลากหลายครับ ตอนนี้เรามีปลาตองปลาแก้มช้ำปลา หมอตะกับนะครับนี่
ปลานิลไม่มี
ปลานิลอาจจะมีแต่ว่า ต้องรอหน่อยอาจจะไม่ทันปลาอื่น โอ้โหกระตุกแรงเลยหมิววัดทันไหมเนี่ย
ไม่ทันเลยดิ
นี่ฝั่งนี้ดีกว่าใหญ่ด้วย อุ้ยปลานิลพูดถึงปลานิลปลานิลมาเลย เจ็บสาย ชุบ โอ้ย
ได้ปะ
ครึ่งโล โอ้ใสสวยครับตัวนี้ อะไรอ่ะ
เคยกินเปล่า เคยกินเปล่าเคยกินเปล่าเคยกินเปล่า
ตอนนี้กี่โมงแล้วหมิว ประมาณเท่าไหร่
ได้ปะ
เที่ยง
แล้วเราจะได้ปลากี่โมง
ไม่ตกหลังตกได้ปลาขึ้นเต็มเลยผมไปโยกข้างหน้าเนี่ย
แล้วมันไม่อยู่ข้างหน้า
ปลาเล็กไม่เอา
อ๋อ เดี๋ยวรอดูปลาเขาครับว่าจะใหญ่ขนาดไหน
ถ้าโดนสว่างก็ใหญ่อะบอกเลย
อุ้ยมีสวายด้วยเหรอ
มีได้ไปแล้วครับ
เคยได้ด้วย
เคยดิครับ
แล้วนี่จะวัดกี่โมง
ดิปลาเล็กอยู่ใจเย็นดิ
สุดยอดใจเย็นดิ พรุ่งนี้จะไปไหนพรุ่งนี้ลา1 วันใช่ไหม
นะครับ
จะไปไหนครับ
ดูหนังครับ
ดูหนังกับผู้หญิงใช่ไหม
เพื่อนครับ
เอ้ย ทำเหมือนพี่หมิวอีกแล้ว
อะไร
หนังเรื่องอะไร
ผมไม่ค่อยยืดครับ
ยังไม่รู้นะครับน่าจะดูเพื่อนกันเพื่อนชวนไปดู
เหรอกี่คนกี่คน
คนสองคน
สองคนไปสองคนกับเพื่อน
มี เพื่อนแล้วก็น้อง
แล้วใครเลี้ยง ก็คือออกใครออกมันใช่ไหมล่ะ
ใช่
ไปดูที่ไหน
โลตัส
โลตัส อยากไปโลตัส
ทำไมไปทำไม
อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไมไปทำไม
แล้วไงต่อ
กินไก่ KFC
ครับตอนนี้ปลาตอดเขานะครับเป็นครั้งที่68แล้วนะฮะ วันนี้วัดปลายังไงก็ไม่รู้นะครับวัดไม่ทันเลย
ไม่เอาตัวปลาต้อย
เขาบอกปลาเล็กเขาจะไม่จับให้มันคาวมือ ดูดูดูโอ้โหวัดกี่โมง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ใหญ่แล้ว
ประเดิม
เฝ้าตั้งนาน
ไม่ใช่หมอ
หมอตะกับ
หมอตะกับใหญ่อะ
ใหญ่แล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไม่น่า อุ้ย ไปก่อน
สายย่อนปลาตะเพียนเรา ฝั่งนี้ได้แล้ว
แต่พี่เอ้ยไม่ใช่
โอ้โห ปลาตอง ปลาตองครับ
โอ้ โห ปะตอง เย่
ปลาตอง
ปะตอง
ไหนมาโชว์ปลาสิโอ้ปลาใหญ่จริงด้วย FC โอเคตามนี้
นี่มันถ่ายช้าที่ผาย สี่รอบไปแล้ว เยี่ยวแตกแล้ว
เยี่ยแตก
จับจนเยี่ยวแตก
เฮ้ย
อุ้ยร้อยจังหู
ฮะ
ร้อยจังหู
ไม่ใช่ละไม่ใช่ อย่างอร่อยภาษาอีสาน
แซ่บหลาย
ภาษาเหนือ
แซ่บหาย
ไม่ใช่ ภาษาใต้
กูจะรู้ไหม ร้อยจังหู
ร้อยจังหู้แปลว่า
อร่อยจังเลย
นี่ เป็น ถือว่าเป็นเด็กที่มีความรู้รอบประเทศ อ่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ ภาคอะไร
ภาคกลางภาคกลางภาคกลาง
แน่เป็นไงเฉียบไหม อย่างสุรินทร์
อีสาน
อย่างสุโขทัย
กลาง
สุพรรณบุรี
เจาะมะนาว
ดอนมะนาว
เอ้ยภาคกลาง อุ๊ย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 
มันพูดอุ้ยปลาตองกี่ตัวแล้วเนี่ย นี่ตัวที่อะไร
สาม
ปลาตองเยอะอะที่เนี่ย
คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง
พี่หมิวไปไหนกันนะ
ไปเดินตามซอย
เมื่อกี้เดินเข้าไปนู่นครับ
แน่ไปหามะพร้าวกิน
<laughs> จำได้ไหมเปาตอนแรกๆที่เข้ามาในเด็กตกปลาเนี่ยคำถามที่พี่ถามว่าชอบใครในเด็กตกปลามากที่สุดตอนนั้นเราตอบว่าอะไรนะ
ชอบไอโต้
ชอบไอโต้
ใช่
ทำไมถึงชอบโต้นะตอนนั้น
อัดปลาใหญ่
เป็นคนที่อัดปลาใหญ่เก่ง
ใช่
คือด้วยความที่ตัวเล็กๆแล้วเวลาอัดปลาใหญ่ได้มันแบบนะ
ใช่
มันน่าภูมิใจ แล้วตั้งแต่อยู่มานี่ได้ปลาใหญ่ หรือยัง
ได้ครับ
ที่ไหน
ที่200 ไร่
อ๋อปลาบึก
ใช่ครับ
อ่ะแล้วตอนเนี้ยในเด็กตกปลาเนี่ยชอบใครมากที่สุดเลย
อืมชอบตัวเองครับ
<laughs> แต่ละคน
เพราะว่าเวลาผมตั้งใจผมจะได้ปลาเยอะไง เหมือนอันเนี้ยผมได้ปลา เต็มเต็มกระชังละ
โอ้ย
เอา
คือในชั่วโมงเนี้ยเด็กตกปลาเนี่ยเราน่าจะเจ๋งสุดแล้วว่างั้น
พ่อสุดแล้วแน่
แล้วขาเป็นไรเนี่ยกระตุกกระตุกทำไม
<laughs> ชิมเยอะๆนิด One two three go มาแล้ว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 
ล่าสุดวิ่งแข่งกับหมาแล้ว โอ้ไปเยอะไอ้เป้า
เหนื่อยแล้ว
นี่ครับมาแล้วครับ คนอู้ครับ อ๋อไปขโมยมะม่วงชาวบ้านมา
คาต้น
ฮะ
สุขาต้น
ทำไมเป็นคนอย่างนี้บอกให้เลิก
พี่บอกให้ไปเก็บ
ไม่มีไม่มีไม่มีอย่ามาใส่ร้าย
อะไรรู้จักกัน
รู้จักใคร อะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขาต้นขึ้นเก็บ
เฮ้ยไออันนั้นมะม่วงเบาป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
อะไร
เออ
อันนี้มะกอกป่า
อ๋อเหรอ เปาเขาตีเสมอแล้วอะ เนี่ยเขาไปเก็บมาหลายตัวเลยเนี่ย หุยหุยหุยตัวนี้เหมือนจะมีไซส์ ปลานิล อุ้ย ตัวปลา โอ้ใสสวยครับอ่ะนี่ก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหมอตะกับกับปลานิลนะครับหมายนี้
แล้วก็ปลาตอง
ปลาตองด้วยนะหลายตัวนะครับก็พอดีมันร้อนมากเลยวันนี้ <laughs> ต้องไปก่อนครับ โอเคก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ เนื้อน่าจะหวานเจี๊ยบนะครับปลาที่นี่ ไม่ได้ให้อาหารไม่ได้เลี้ยง หาเองตามธรรมชาติ